ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ส่งท้ายสัปดาห์นี้ตลาดก็
ครับ ก็
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นอย่างที่คาด
ค่ะค่ะ
พี่นะครับ เมื่อเช้าเราก็เน้นทาง short ถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ
เน้นทาง short ก็ น่าจะโดนละ
เด้งเลย
น่าจะโดนน่าจะโดนมั้งน่าจะตัดต้องตัดขาดทุนไปแต่ว่าผมคิดว่า
<laughs> ค่ะ stop loss 910ค่ะ
ใช่ แต่ผมคิดว่าเรายัง ขึ้นยากอยู่ นะครับ ก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อนะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังจาก4
ค่ะ
โมงตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นความเสี่ยงนะครับ เพราะคงมีนักลงทุนบางที่เขาคงไม่อยากเสี่ยงกับความผันผวนของตลาดหุ้นต่างประเทศคืนนี้
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมว่ากลยุทธ์ที่เรายังสามารถทำได้ก็คือพวกเล่นกับหุ้นเก็งงบ
ค่ะ
นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็นมีหุ้นกลุ่มการเงินเนี่ยประกาศงบเนี่ยก็หลายตัวอยู่เช่นตัวสวัสด์ตัว MTLS ตัว TK ตัว BLA แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือที่เราคุยกันเมื่อเช้าก็คือตัวเอเชียเสริมกิจ
ค่ะ
นะครับเอเชียเสริมกิจก็น่าจะ ประกาศงบวันที่ 13 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยที่มัน เริ่มมี volume เพิ่มขึ้นมากเนี่ยจากเดิมที่เทรดกันวันละ10 20 30 ล้านเนี่ยวันนี้ก็ขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
120 ล้านเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันมี earning preview นะครับก็คือบริษัทนัดนักวิเคราะห์ไปพูดถึงแนวโน้มนะครับกำไรในงวดไตรมาส
ค่ะ
3แล้วก็ แนวโน้มปีหน้า นะครับซึ่งหลังจากที่ไปฟังมานะครับ
อืม
ก็ปรากฏว่า ปีนี้ทั้งปีเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเอเชียเสริมกิจก็เป็นอะไรที่เขาก็ยอมรับสภาพว่าเศรษฐกิจขาลงมันค่อนข้างซึมกระทบ ตัวเขาเองก็ไม่อยากขยายงาน หรือว่าไม่อยากจะขยายจำนวนสาขาเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าพอคุยล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าโทนเปลี่ยนไปมากเขาเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นของธุรกิจ
เออได้ละพี่คิดว่าจะได้มากกว่านี้
นะครับ แล้วก็มีมุมมองปีหน้าเนี่ย ที่ดี
ค่ะ
นะครับ ก็หนึ่งอย่างแรกเขาก็เห็นโอกาสว่าเฮ้ยสินเชื่อรถบรรทุกเนี่ยมีคนมาขอมากขึ้น
อืม
นะครับ โดยเฉพาะพวกแถวตามสาขาตัวตาม หัวเมืองใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเขตชายแดนแล้วก็อยู่ใกล้ๆพื้นที่ที่มีโอกาสเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับตรงนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการขอสินเชื่อรถบรรทุกเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วอย่างที่สองเนี่ยก็มีการขอสินเชื่อทั้งรถตู้แล้วก็แท็กซี่เนี่ยเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันสัญญาณดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับปีหน้านะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า พอเศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ยเอเชียเสริมกิจเองเนี่ยก็มีการควบคุมในส่วนของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยค่อนข้างดีนะครับระดับ
ค่ะ
NPL ปัจจุบันเนี่ยก็ลงมาอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าต่ำควรนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 1.5% ของสินเชื่อรวมถือว่าต่ำมากนะครับแม้ว่าผลประกอบการในงวดไตรมาส 3 อาจจะเฉยๆ นะครับโตเมื่อจากเทียบไตรมาสที่แล้วประมาณ
ค่ะ
4% โตจากปีที่แล้วแค่ 4% แต่ว่าผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยมันน่าเก็บมากเพราะว่า1ราคายัง PE ต่ำ10 เท่า อย่างที่2เนี่ยแนวโน้มธุรกิจปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเริ่ม
ค่ะ
turn กลับละ แล้วก็ซื้อตรงนี้เนี่ย dividend yield มันก็เกือบ 8% นะครับ downside เนี่ยจำกัดมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเสี่ยงกับเศรษฐกิจขาลงแต่ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยผมว่ามันพบจุดต่ำสุดไปแล้วแล้วค่อยๆจะเป็น U shape ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเองเราก็สังเกตเห็นได้ว่ามันก็เริ่มดีขึ้นในรอบ10เดือน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตรการของภาครัฐเราเคยคุยกันไปหลายครั้งแล้วว่าเม็ดเงินที่มันลงมาเนี่ยกว่า 50,000 ล้านที่ผ่านกองทุนหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้มันลงมาครบแล้ว นะครับแล้วมันก็เริ่มทำให้ระดับเรียกได้ว่า
อืม
ผู้ทอในต่างจังหวัดเนี่ยเงินมันหมุนเวียนในพื้นที่เนี่ยเร็วมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพวก leasing มันจะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราถึงได้เห็น TK มา GL มานะครับแล้วต่อไปก็พวก ASK ธานีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มาต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม เหตุผลที่แนะนำ ASK ราคาที่จะแนะนำต่อจากนี้ไปเทรดแบบไหนคะ
คือในส่วนของตัวราคาเนี่ยมูลค่าพื้นฐานเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ22 บาท
ค่ะ
นะครับมันอาจจะไม่ได้สูงตรงนี้มากนะแต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีการปรับเป้าไปใช้ fair value ปีหน้ากันนะครับแล้วก็ อาจจะมีการปรับ target price รวมไปถึงการปรับ earning ก็คงต้องรอให้ผลประกอบการในงวดไตรมาส 3เนี่ยออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้ราคาเป้า22บาทนี่คือเป้าปีไหนคะ
ก็ผมว่า มีโอกาสวิ่งขึ้นไปเร็วนะ นับจากนี้เพราะว่าถ้าเราดูกันในแง่ของทางเทคนิคเนี่ย ราคามันก็ยกฐานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจาก 17 บาทมา
ค่ะ
18 บาทค้างอยู่ที่บริเวณ18 บาทแต่พอสมควรเริ่มยิงขึ้นเมื่อวานแล้ววันนี้มาต่อเนื่อง
ปิงพูดช้าๆชัดๆเต็มปากฟังมันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ก้าวข้ามผ่าน คือ จริงๆแล้วมันก็พูดดังยากนะพี่
โอ้โหเหรอมันต้องแอบพูด
ห้องมันเล็กห้องมันเล็ก
อะไรอย่างนี้เหรอ
ห้องมันเล็กคือเอเชียเสริมกิจเนี่ยมันมีการยกฐานขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะติดที่บริเวณสัก18 บาท นะครับแต่ว่ามันเพิ่งเริ่มยิงเมื่อวานเนี่ยก็มาต่อเนื่องวันนี้อาจจะมีแค่เรื่องติดเส้นค่าเฉลี่ย200วันแถว19
ค่ะ
บาท 50ผมคิดว่าถ้าเกิดมันสามารถก้าวข้ามผ่านขึ้นไปได้เนี่ย
อ๋อเข้าใจ อืมอืมอืม
มันก็มีลุ้นไป20 บาทจนถึง20 บาท 50ได้อันนี้คือภาพทางเทคนิคที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่ได้อยากให้มองภาพเทคนิคผมอยากให้มองว่าเฮ้ย
อ๋อ
กลุ่มการเงินเนี่ย
ค่ะ
มันมีโอกาสพลิกฟื้นตามเศรษฐกิจในประเทศสูงมาก
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้มันมีโอกาสก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า
นะครับตราบใดก็ตามที่รัฐบาลยังมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตราบใดก็ตามที่เศรษฐกิจมันมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ผมเชื่อว่ากลุ่มการเงินเนี่ยก็จะเป็นลักษณะค่อยๆไปเรื่อยๆล้อกันไป
แล้วทำไมต้องเลือกเอเชียเสริมกิจไม่เลือกเมืองไทยลิสซิ่งหรือว่าสวัสดิ์คะ
เลือกไปแล้ว
เลือกไปแล้วหุ้นมันขึ้นมาแล้ว
เราเล่นกันไปแล้ว ใช่ที่ไปแล้วใช่ไหมพี่เล่นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเอเชียเสริมกิจใช่
ค่ะมีตัวนี้ยังไม่ขึ้นอ่ะ นะ
ครับ
ปิงเขาพูดหลายตัวก็บอกทำไมถึงเลือกตัวนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ผลประกอบการไตรมาสที่3ออกมาเรียบร้อยหรือยังคะ
ยังครับก็เอเชียเสริมกิจเรายังมีพื้นที่ให้เล่นจนกว่างบจะออกนะครับน่าจะออกวันที่ 13นะครับ
อ๋อ อืม กำไรมันจะมีไหม กำไรมันจะเกิดดีกว่างวดไตรมาส2มันกำไรต่อหุ้น48ตังค์
งวดนี้เนี่ยกำไรอาจจะอยู่ที่ระดับประมาณแถวๆ170 ล้านนะครับ
กี่ตังค์อ่ะ
ก็น่าจะโตจากไตรมาสที่แล้วเนี่ยประมาณ 4% ได้นะครับแล้วก็โตจากปีที่แล้วประมาณ
อ๋อ 4%
4% นะครับ
ค่ะค่ะอ๋อ โอเคแล้วก็ เติบโตต่อไปในปี59ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ว่าไปต่อเนื่องนะคะ
คือสิ่งหนึ่งที่มันเห็นเนี่ยก็คือแรงกดดันจากดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันก็เบาลง
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับจริงๆแล้วดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับเพราะว่าต้นทุนทางด้านการเงินเขาก็ต่ำแต่ว่า
ลูกค้ามี ค่ะ
spread เนี่ยเรามองว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มันมีเรื่องการลงทุนของภาครัฐอันนี้น่าจะเป็นคีย์สำคัญนะครับโลจิสติกส์ประเทศเนี่ยน่าจะเริ่มบูมขึ้น
จ้ะ จ้า คิดว่าในส่วนของชายแดนใช่ไหมคะเขตพื้นที่เศรษฐกิจทางชายแดนไทยน่าจะบูมใช่ไหมคะ
ใช่คือเราจะได้เห็นจาก
อืม
การทำโลจิสติกระหว่างจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออกจากเหนือไปใต้เนี่ยเยอะมากขึ้น
ค่ะค่ะค่ะ อาๆๆค่ะ โอ้โอ้ค่ะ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 นั่นปิงก็เลยมองดักไปปีหน้าด้วยเหตุผลนี้นะคะ
นะครับ ครับ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวจะตามปิงต่อไปนะแล้วมีอะไรอีกไหมคะปิง
ครับ ก็หมดแก๊ก
หมดแม็กอาทิตย์หน้าเอากรอบอาทิตย์หน้ามาให้พี่ดูซิกสิกรไทยมองกรอบสัปดาห์หน้ายังไงคะ
ครับพี่ ไม่น่าต่ำกว่า1405อย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้านะครับส่วนแนวต้านยังคงค้างไว้อยู่ที่1427นะครับ
เท่ากับตัวเลขเดิม ค่ะ สัปดาห์หน้าเนาะ
ครับ
อืมๆๆค่ะนั่นก็เป็นกรอบเอ๊ะปิงได้ตาม ITD ไหมกสิกรอ่ะ
อย่างแรก
ค่ะ
ที่มันลงมาเนี่ยผมมองว่าเพราะว่ามันขึ้นมาในช่วง2เดือนที่ผ่านมาเยอะ
ค่ะ
อัพไซด์ไม่เหลืออันนี้อย่างแรกก่อนอย่างที่2เนี่ยมันก็มีประเด็นข่าวลบที่เข้านะครับที่เห็นเนี่ยก็มีหลายเรื่องเช่น
ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติไม่ผ่านนะครับในเรื่องของรถไฟรางคู่นะครับอย่างที่2อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการเพิ่มทุนซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ไม่อยากให้ไปตกใจตรงนั้นแต่ที่แน่ใจเนี่ยคือผลประกอบการออกมาไม่ดีนะครับไตรมาส3จะไม่ดีแล้วก็อัพไซด์ไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมก็เลยไม่ดีเลย พี่ว่ากองทุนเขาขายหรือเปล่าเนี่ย
ก็
ขายเยอะจัง
ที่มั่นใจคือพอร์ตโบรกเกอร์ขาย
อ๋อโบรกเกอร์ขายเหรอคะ
เพราะว่าพอร์ตโบรกเกอร์ยุคนี้มันมีเรื่อง block trade เข้ามาเกี่ยวด้วย
โอ้
นะครับแล้วถ้าเราสังเกตคือก่อนหน้านี้ที่พอร์ตโบรกไล่เข้ามาซื้อเนี่ย ITD ก็ขึ้นตาม
อุ๊ยตาย doji แดงอีกโอ้โฮ
นะครับ
ค่ะเทคนิคก็ไม่สวยเลยนะ
7.50 บาท อาจจะยังดูเหมือนเป็นแนวรับแต่ก็ต้องระวัง
โอ้ โอ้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 7.50
นะครับ
บาทแนวรับแต่ต้องระวังด้วย ITD นี้มีตลาดแปรปรวนจากทางด้าน
ครับ
Block Trade นะคะ
ครับ
Single Stock Future แล้วก็ตัว DW เมื่อวันก่อน
ใช่
KGI ให้เข้า C สงสัยตายกันยังเขียนแล้ว <laughs> เจอหลายตลาดรุมนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้พอร์ตโบรกเกอร์คาดว่าปิงคาดว่าพอร์ตโบรกเกอร์รุมตัวนี้อยู่
ครับ ถูกครับ
โอ้โหเหรอ
ใช่เพราะนั้นก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นมาแล้ว
อ่า
เราไปเช็คดูง่ายๆช่วงที่
ค่ะ
IT ขึ้น หรือพอร์ตโบรกเกอร์ซื้อปรากฏว่า OI เนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
Open Interest ของตัว ITD
อื ม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตอนไหนที่ตลาดไม่ดี หรือมีความเสี่ยงที่หุ้นมันจะไม่ดี มันจะต้องถูกขายเร็วมากนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อผ่าน block trade ก็เหมือนกับซื้อ single stock ถูกไหมครับเลเวอเรจมันก็10 เท่าอ่ะ
ค่ะค่ะได้เสียกันหนัก
นะครับเพราะฉะนั้นเขาคงรีบใช่เพราะฉะนั้นเขาจะรีบชิงขายกัน
โอ้
นะครับ
โอ้ยิบชิงแม่งแล้วใครไปรับวันเนี้ย
ครับแต่ว่าการลงเมื่อวานถือว่าแรงผิดปกติ
วันนี้ก็แรงอีกนะ
นะครับก็คงมีเรื่องของข่าวลบต่างๆอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะค่ะปิง
คงต้องระวังครับ
ค่ะค่ะตัวนี้ยังไม่ต้องเข้าไปช้อนใช่ไหมฮะ อ่ะ
คือถ้าในแง่ของมูลค่าพื้นฐานเนี่ยมันในเชิงกลยุทธ์ก็ไม่ควรเข้าอยู่แล้วเพราะ upside มันไม่มี
ได้ครับ ค่ะค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะค่ะปิงอ่ะได้ปิงขอบคุณนะคะ
ครับพี่
สวัสดีค่ะปิง
ครับ